โอเคค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในช่วง
ล
ลีแค
ีแค
ค่ะทุกคนทุกคลิปนะคะ เราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะ ทุกคนใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ยให้คอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้เท่านั้นนะคะ หรือว่าถ้าเห็นด้วยกับคอมเมนต์ไหนก็ไปกดไลค์ให้มันขึ้นมานะคะ
เพราะว่าเห็นหลายๆคนเม้นบอกว่าทำไมไม่ไปเอออยากจะขอศิลปินอะไรของตัวเองเนี่ยทำไมไม่ไปเออ
อ๋อใช่บางทีเขาอยากอ่านเม้นต์ที่
ไม่ไปที่ปักหมุดเออ
แบบเกี่ยวกับวงนี้อะไรอย่างนี้
แบบ ขอความร่วมมือ
ใช่ขอความร่วมมือด้วยครับเพราะว่าตรงนั้นขอเป็นพื้นที่ในความในการชื่นชม
ใช่ จะได้มาอ่านด้วย
ชื่นชม
ศิลปินอ่
กัน
ศิลปิน
าเนาะเราให้ให้เกียรติเพื่อนแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปกันด้วยละกันและอย่าลืมครับโรงเรียนของเรามีทั้งหมดสามที่นะครับที่แรกบอสแดนสตูดิโอพัทยาเบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับผมที่สอง
บอร์แดนสตูดิโอระยองครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้ครับที่สาม
บอแดนสตูดิโอชลบุรีครับผม
เบอร์โทรและไลน์เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะเรียนก็สามารถเข้าเรียนได้นะครับด้วยสโลแกนว่าเราสอนให้คุณเต้นเป็นไม่ใช่เต้นได้
เต้นได้
อ่าป้าพี่เอิญโอ้โหแค่นี้ก็น่าดูแล้ว
เดี๋ยวเราจะดู recap แบบ Dance Practice เวอร์ชันตั้งกล้องแบบนิ่งๆนิ่งแบบ
โอ้
นี่ไงเขา
นิ่งมาก
เขาไม่สีเสื้อไม่เหมือนกันแล้ว
เออ
ใช่ แต่ว่า
นี่สิ
หนูไปแอบส่องมาแอบแอบขาดนิดนึงเขาถ่ายเห็นพื้นเยอะเยอะ
ฮะ
เขาถ่ายเห็นพื้นเยอะมาก
อ๋อถ่ายเห็นพื้น
ใช่แต่มันตั้งกล้องนิ่งๆไง
อืม
มา
อุ้ยตกใจ
โอ้โหเดี๋ยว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 
เสียงโคตรไฮป์เลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเบียยังไม่แรงขนาดนี้อันนี้แบบฮะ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 คือแบบ
เออขนาดดูไกลๆอ่ะเขาอยู่ไกลยังดูเขาเต้นแรงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เออ
ใช่
แบบเสียง
เหมือนเหมือนเหมือนเลยกูสอนสอนเด็กนอนเต้น popping พอเด็กๆมันเต้น popping อยู่แค่แค่นี้บอกเฮ้ยมันมองไม่เห็นไหนเต้นให้แรงเดี๋ยวกูเอาไปอยู่ข้างนอกเอาอยู่ข้างนอกแล้วเปิดประตูให้นัดดูอยู่เฮ้ยแรงอีกแรงอีกแรงอีกแรงอ่ะอ่ะพะเนี่ยเหมือนเนี่ยอยู่โคตรไกลเต้นอ่ะพะพะพะโอ้โห
จำได้ ใช่เขาตั้งกล้องไกลมากเลยนะยังเห็นเต้นแรง
อืม
โคตรชัด
ขนาดนี้
ชัดมาก
มาก
จริง
คุณพระโอ้โหตาดูดิ
อู้
อุ้ย
อ่า
โอ้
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 มีภาพโผล่มาจากด้านบน
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีภาพภาพกระโดดอ๋อ
ใช่ในในใน
ทำไมในเออ
ภาพเซอร์ไพรส์
ในคลิปที่เขาถ่ายเข้าไปเลยไงหนูเห็นอยู่แต่กล้องเขาแบบช่วยนี่แต่อันนี้คือเขากระโดดลอยขึ้นมาจากคนนี้เลยอะเลิศอะแสดงว่ากระโดดสูงอยู่นะเนี่ย
อ่าอ่า โอ้โห
เออ
และนี่ตั้ง
ถ้าอยาก
กระโดดสูง
ตั้งกล้องแอบต่ำด้วยนะเนี่ย
ถ้าอยากรู้ว่าต้องดูกระจกด้วย
ใช่ป่ะตั้งกล้องแบบสวยๆนิดนึงด้วย
เอออยากอยากเห็นว่าเขาขึ้นใครก่อนหรือเปล่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูแอบดูในกล้องไป
แต่ในคลิปครั้งที่แล้วเหมือนจะกระโดดเองอ้าว
ทำไมมองไม่เห็นวะ
ไม่เห็นอ่ะ
เขากระโดดไปแล้วเขาบังไงฝั่งนี้บัง
อ่าไม่เห็นเลย
น่าจะ
เออ
เสียดาย
กระโดดเองนะเพราะรอบที่แล้ว
เออเออเออ
กระโดดสูงมาก
เห็นอยู่ ใช่เขาถ่ายมุม
โอ้โห
อืม
เอามาต่อ
เต้นแรงมาก
โหถ่ายไกลนะโหรายละเอียดชัดมาก
อุ้ยคุบคุบคุบ
ใช่
โอ้โห
เอ้
นี่
Yeah.
ย
เขา
มันจะมีกรุ๊ปนี้ด้วยอ่ะแบบอะไรสักอย่าง
ใช่เขาทำชัดมากเลยอะอะไรไม่รู้ <laughs> แต่เห็นน่ะ
ใช่อันนี้ อันนี้คือเหมือนเขาตั้งใจโชว์เลยนะว่าจะอัดไกลธรรมดาปกติแค่อัดใกล้ๆก็ได้เพื่อจะได้เห็นภาพที่มันเห็นชัด
เห็นว่ามีอะไร อาจจะเพราะว่าภาพเขาใหญ่ด้วยมั้งตอนหลัง
อืม
อืม
อาจ
ใช่ใช่
ใช่
จะแบบกลัวไม่หมด
อืม
ใช่
โอ้โหเต้นชัดมากขนาดไกลยังเต้นรายละเอียดเห็นชัดอ่ะ
ถูกถูก
สุดตีนอ่ะ
หนูว่าถ้าห้องกว้างกว่านี้เขาก็น่าจะเต้นกว้าง
โอ้โห
จริง
จริง
จริงอันนี้ดูแบบเกือบจะติดข้างๆแล้วเนี่ย
เออ
อืม
นี่ไงแล้วห้อยหัว
อู้
โอ้
โคตรบ้าคลั่ง
ศิลปินเต้นนะครับ
โอ้โห
ใช่ปะ
อืม
เหมือนเปลี่ยนตัวละครอ่ะ
จับ
งงแล้วเดาเดา
จับ
เออ
ทำไม่ออก
ฟืบแล้วเขาฟืบปุ๊บแล้วก็อยู่ต่อแล้วก็ฟืบตุ๊บ
เวลาแนะนำตัวละครในเกมอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
ฟืบตุ๊บฟืบปุ๊บแล้วก็อยู่
โน่บอกว่ายังไงต้องเป็นเทเคน เป็นเหมือนแบบว่าเออ present แบบว่าเออ
เกมใช่ไหม
การเกม
ตัวละครคล้ายๆเกมแบบว่าเอาเอามาคอนเซปต์ไง
ใช่
อืม
คอนเซปต์เต้นอ่ะ
ใช่ใช่น่าจะเกี่ยวกับเกมเกมต่อสู้
เออเจ๋งดีอ่ะ เออ อ่ะต่อครับ
แดนเซอร์ก็เต้นแรงนะเนี่ย
โอ้โหแรงมาก
อืม
โอ้ยนี่ไม่ให้เขาเลย
โอ
โว้
้ กล้ามเนื้อ
เฮ้ยแต่อันนี้เขาทำชัดจังเลยอะ
ใช่ใช่
เดือดมาก
ท่าอีท่า แต่แต่เสียงเหมือนอยู่นะที่นันบอกเหมือนดึงระเบิดใช่ปะ
เดือดเกิน ใช่แบบดึง
เออ
เขาเรียกว่าอะไร
เผา
แกะ
เลย
มัน
สลัก
แกะสลักกัดสลักแล้วโยน
เผามันซะ เสียงดูใช่เขาทำชัดมากเลยอะ
ตุ้ม
โอ้แต่โหดมาก
เต้นเดือดจัด
เดือดเดือดจริงๆโคตรแรงเต้นกว้างอ่ะดูอ้าขาดิ
เท่ากันด้วยนะ
overline แล้วอะ
ใช่
สุดอะปะ
มันส่งมาไกลมากอะ
โอ้โห
เนี่ยแน่นมากพ่อ
เดี๋ยว
ใหญ่ยิ่ง
โอ้
เดี๋ยว
หาย
โหโคตร
โคตรบ้า
จัด
บาง
พลัง
ขนาดขนาดนี่นี่ถ้าละเอียดแค่เนี้ยเล็กๆอะ
อืม
โคตรคมอะ
ใช่
คมคมแบบว่าโอ้โห
เราชอบตอนที่แบบว่ามันแบบมันแบบ
แล้วเขา
มันปลด
อืม
มันเหมือนคนจะแบบเออแบบอืม
ปล่อยอ่ะ
โอ้ยค่ายครับเอาซาวทับหน่อยนะ
ไม่ค่ายครับขยายห้องให้หน่อย
จริง
จริง
จริงแค่นี้ไม่พอแล้วว่าแต่เขาเดิน
ใช่ไม่ไม่ได้
โอ้โห
มาไกลมากแล้วแล้วท่าเขาแบบก้าวยาวแบบแบบดีอะ
เลยเล็กไป
เอออ่ะต่อต่อต่อ
ทำท่าทุนดูดี
โอ้โหสะบัดลายสะบัด
อู้ นี่ไงพุ่งมาแล้ว เอ้ยอุ้ยมีสเต็ปขาด้วย
รักแคบรักแคบโอ้ย
จริง
แล้วจะบอกว่า
ถ้าเปลี่ยน pattern ด้วย
รายละเอียดเยอะมาก
ใช่
ทั้งขาทั้งมือเลยป่ะเขาเล่นครบทุกอย่าง
แล้วครบอ่ะเขาเต้นครบอ่ะแล้วแบบ เห็นบีทที่เขาเต้นอะ
อืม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 
เออ
อืมขนาดไม่ใส่เพลงยังได้ยินอ่ะ
โคตร โหด
ใช่
โหดมากโหดกว่า เอ็ม วี อีก เอ็ม วี นะกะกะแล้วอะขนาดในภาพนี้ยังโอเคยังส่งนะแต่พอมาดู
อันนั้น performance
perform แบบว่าโอ้โห dance practice อะโหโหดโหดจริง
ใช่ใช่
อันนั้น perform นะอันนี้
โชว์เต้น
practice
ใช่อ่ะเมื่อกี้ไม่ใช่
เออ
เอ็ม วี ของครูมันเป็นแบบ
อ่ะอันนั้นอันนั้น
เออเขาเขาไม่เรียกว่า เอ็ม วี เขาเรียกว่าอะไร performance clip เฉยๆอะ
อ๋อโอเค
feel ว่าแบบถ่ายเต้นทั้งหมดอะไรเงี้ย
แต่เนี่ยอันนี้เห็นชัดแล้วโหดโหดมาก
ใช่
อ่ะต่อครับ โอ้
แล้วเขาไม่ cut scene ด้วยนี่
ใช่เหมือนจะลองเทคนะ
โอ้ โอ้โห
โอ
เห็นอันนี้ไหม
Let's go
้ยิดอย่างแรง
เห็นอันนี้ไหม
ใช่ทำไมเขาทำช้าจังเลยอะ
มันคืออะไรอ่ะ
อยู่เกิน
ในคลิป ในคลิปเมื่อกี้เขาเหมือนใช้นิ้วอย่างเงี้ย
feel อะไรวะเดี๋ยวนะ
feel เหมือนตัวละครที่แบบนับนับนิ้วอย่างเงี้ย
เหมือนที่แบบ
อะไรอะไรเนี่ย
กัดเล็บเหรอ
ตัวละครอะไร
มาเฟียปะ
ไม่รู้
มาเฟียมันกรอกกรอกเงี้ยกรอกเงี้ยเออ
ทำไม ทำไมกูไม่เหมือนเลยวะ
ไม่รู้อะ
ก็นี่ไง
แต่เขาใช้แค่อย่างเงี้ยปะอย่างเงี้ย
อย่างนี้
เคี้ยวหมูกรอบ
เอออย่างเงี้ย
กรอบกรอบ
<laughs> อ่ะมามามาดูต่อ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 ความมัน
โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแดนเซอร์ก็บ้ามากอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้าพลังมาก
ความความรู้สึกเหมือนเต้นค้ำเลยอ่ะ
ใช่
เออ
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้แบบอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
ใช่ไหม
ค้ำยังไงก็ค้ำ
คลำคืออะไรคะครูการเต้นคลำคลำ
ฮะ การเต้นค้ำความโหดความดุความดิบออกมาใช้
อ่าคือแบบ
เถื่อนเถื่อน
อารมณ์แบบว่าเต้นแบบอ้าอ้าแบบมันมีไลฟ์อันนี้เป็นท่าไลฟ์อันนี้ jab ใช่ป่ะ
เออเออแต่มันยากนะเต้นคลำอ่ะ
jab
อืม
มันจะมีท่าชื่อท่าที่บอกบอกอยู่แบบ
แต่มันแบบเข้าถึง ยาก
ความโหด
แบบหมายถึงแบบ
ความดุของกล้ามเนื้อ
มันเข้าใจยาก
โอ้ยแต่ว่ามันนะมันสตอม
มันเป็นไฮไฮใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยโอ้โหมันโหดแล้วแบบ
เออ แล้วเขาก็จะมีกล้ามเนื้อแบบ อีที่เขาทำเมื่อกี้ความอกอะ
ใช้คงใช้คอ
เคยไปเรียนเวิร์กช็อปกับอ่าเบบี้ไทระดับโลกที่เข้ามามาไทยโอ้โหโหดมากเต้นโคตรเหนื่อยเต้น
ความแบบ ใช่
โอ้โหเหนื่อยมาก เนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลย feel นี้เลย
เหมือนเมื่อกี้เนาะเหมือนแอบแอบ
อ่ะต่อครับ โอ้โห
โอ้ยแดนเซอร์ก็
โอ
จัดเดือดจัดแดนเซอ้ร์โอ้
อะไรของ
โอ้ กล้าม
เขาเล่นบางทีจังหวะเดียวจังหวะเดียวแต่
โอ้
แดนเซอร์ก็สู้ชีวิต
นะ
อืม
เต้นอ่ะจังหวะเดียวจังหวะเดียวตูเริ่มโอ้โห
มาก
ฟาสโลอะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวในอนาคตแดนเซอร์ก็เป็น <laughs> เป็นนักร้องเหมือนกัน
เออ
เต้นแดนเซอร์ก็สู้ชีวิตมากเลยนะสไลด์เข้ามาแบบโอ้โหแล้วเต้นแรงจัดศิลปินก็เต้นแรงมาก
เออ
อืมแล้วเราครึ่งเพลงอะแรงยังไม่ตกเลย
เออ
ใช่
แล้วลองเทคด้วยนะ
เหนื่อยแล้วนะ
โอ้ my god
ประเด็นคือปกติเราแข่งกันแค่หนึ่งนาทีครึ่งปะ
ใช่เอ้ยสองนาที
นี่หนึ่งนาทีสี่สิบแหละ ประมาณสองนาที
สองนาทีกว่าเกือบสามนาทีกว่านี่คือเต้นโคตรเหนื่อยนะ
ก็เหนื่อยแล้วอะ
ใช่
เหนื่อยนะ
เหนื่อยแค่หนึ่งนาทีก็เหนื่อยแล้วอะ
สำหรับเต้นอ่ะเออ
อันนี้ใส่ยับเลยอะ
โอ้แล้วแต่ถ้าเกิดเต้นเป็นคอนเสิร์ตนี่หลายเพลงนี่คือตายเลยนะ
ใช่ แล้วเขาเขาเต้นมันมากอะแขนเขาแน่นมากเลยหมายถึงเวลาเขา
อืม
อืมอืมอืม
เต้นอะแบบ
โอ้โห
โอ้ เหมือนชัด feel แบบ
วิ
อ้า
โอ้
วเมื่อกี้
เขาเก็บวึงวึงวึง
อืม
วึง
กระ
ไม่ไม่รู้ไม่ได้ยินอะ
ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ได้ยิน
เอา
<laughs> หมายถึงว่า
เอ้าก็ได้ยิน
เกิน
มึงพูดใหม่ดิ
เขาก็ได้ยินหมดอ่ะเออวึ้งวึ้งแล้วก็กระ
ไม่รู้ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเหรอได้ยิน อะไรวะ
อาจจะได้ยินคนละแบบไม่ไม่รู้อันนั้นไง
โดนมือขำ
โอ้ย
ไม่ก็ขำแบบแต่เราลงไง
น้องแบบ
เออเออ
อ่าอ่าดูดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ย้อนดูใหม่หนึ่ง
เขาแบบคือ
วึ้งวึ้งวึ้งแต่เออ
จากโหดๆมาแล้วก็มา อ่า
วึ้งเสียงเล็ก
โอ
โอ
โอ้
้
้
smooth
ไหลมาก
โอ้
โอ้โห
โคตรเท่อะ
วิ่งออกมาแบบทรงพลัง
เฮ้ยกูว่านะเขาใช้เลนส์วายว่ะเลนส์วายอัด
ตึงเตอเดอเดอเดอ ไม่แน่
ไม่ใช่ครู
เออ
เออจากกล้องเลยก็ได้ครูแบบกล้อง
ใช่น่าจะเป็นกล้องเลย
เปลี่ยนเลน
เอาเหรอ
กล้องมันเห็นได้ไกลใช่ไหม
โอ้
เปลี่ยนเลนได้
ยมันเริ่มเทิมเลยครับกล้อง
อ๋อ มันเหรอ
เฮ้ยความจริงอ่ะเล่นมุกเล่นได้เออแต่อันนั้นอ่ะเรา
หนูไม่ได้เล่นมุก
เราคิดถึงกันมากนะ
คุยเรื่อยเปื่อย
ใช่
ใช่ใช่
เรา
อันนั้นอะไร
ใช่ค่ะ
คุยเรื่อยเปื่อยเยอะ
สาระ
เอาใหม่เราคุยถึงเรื่องไร้สาระเยอะเราไม่ค่อยพูดถึงเขา
เออ เออเยอะ แต่เนี้ยเราเล่นมุกมุกนิดนึงอะไรแบบหยอดหยอดหน่อยอ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่พูดถึงศิลปินแต่นั้นเออครั้งแล้วมึงเล่นเยอะเกินไปเจ็ด
ได้ ไม่บางครั้งนั้นครูเล่นมุกเยอะไงเขาเขาแบบ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่ขำไงครูเล่นมุกแล้วมันไม่ขำ
จริงแล้วก็คือทุกคนแหละวันนั้นอะ ทุกคนแบบ
อ่ะ
ต่อ
ไป
เอ
โอ้โอ้
เออเหมือนท่า
โห เด้งเบ้าเด้งแบบ
โคตรหายแบบ
โอ้โห
โอ้ คือมัน
มันคือท่อนเงียบ
เดี๋ยว
มีเสียงเลยนะเมื่อกี้
เหรอ
เดี๋ยว ไม่เขาเงียบก่อนแล้วเขาเต้นแบบไม่มีเสียง
มันคือท่อนเงียบปะ
ใช่ใช่
แล้วก็ส่งฮาบีมา
เฮ้ยเขาเต้นแบบมีเสียงครูมันคือเสียงอันเนี้ย
ฝึกฝึกซิกซิก
มันมันคือเสียง
ไม่แต่มันไออีอีไม่มีนี่
เออไอท่อนเนี้ย
ไม่มีไม่มี
อันนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีหรือมันมี
ไม่มี
ลองฟังใหม่ดิ
แต่เราไม่ได้ยินอะ
ไม่มีแล้วจะมีชิคชิคเสริมอีกทีนึง
หรือมันคือท่อนเบาๆ
ไอโดไม่รู้แล้ว
อ่าดูดูดู
ไม่แต่เขาแบบอันนั้นมากเลยหรือว่ามันคือ
แต่ว่ามันส่งแต่มันส่งมันส่ง
หรือมันคือเสียงขาเขาอะ
ไม่มี
เนี่ยมี
มี
มันเป็นฟืบฟืบ
พุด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 
เห็นบ้าบอกแล้ว
ฟืบ
ฟึบฟึบฟึบ
มี
พุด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 
ฟืบฟืบฟืบแต่คือเขาเต้นเข้ากับมันเหมือนเป็นเสียงที่เขาเต้นไง
ฟึบฟึบฟึบ อ่าเสียงลมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ฟืบฟืบฟืบอะ
เออ
ไม่เต้นเร็วที่หาย
อุ้ยใช่
โอ้ยกล้ามเนื้อยัง
ประเด็นคือพอ
speed ดีมาก
พร้อมกันมากเลยไม่มีใครโดดเลยเมื่อกี้
พุดพุด
ใช่
แล้ว
พุดพุด
ใช่แล้วดูกี่ทีก็สะใจอ่ะ
มันเป็นจังหวะที่แบบ เงียบอะ
อุ้ยโอ้ยแต่ว่าเอาเพลงเอาเอา sound งี้มายากนะบางทีแม่งไม่ได้ยินเสียง
ใช่ใช่
เออมอง
ใช่
ใช่
ไม่เห็นเออ
เสียงอันนี้ก็เบาด้วยไอเสียงอันนั้นอะ
โห โหดปะปะ
ว้า
โอ้โห
อุ้ยเขามีป๊
ว้า
โอ้
อปด้วยปะ
ว้า
เมื่อกี้เขาได้ป๊อปปะ ตุงตุงอ่ะ
เหมือนจะใช่แล้วเขามีแบบเก็บอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
โอ้โห
โหยิกยิกแบบว่าเหมือนแบบ
คนกลางอะ
ใช่ใช่ใช่เห็นคนกลางอยู่
ทำได้อย่างไร
เนาะคนกลางแบบสุดมากเลยเมื่อกี้
โหดโหดโหดรายละเอียดเก็บที่เก็บเขาเรียกว่าเก็บบิดยาก
อืม
จังหวะที่แบบเหมือน
อืม
แม่งแบบจื้อจื้ออื้อต่อ
ใช่แล้วก็เปลี่ยน
เออเออ
pattern ต่อ
อ่ะป่ะ โอ้
โอ้
โอ้โหเต้นคนนิ่งเอามาเดี๋ยวนะ
โอ้
เขานิ่ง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 
ชอบตอนเปลี่ยน pattern แล้วเขา
เออ
นิ่ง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 
ทำตัวแบบโลอย่างเงี้ย
นิ่งมาก
ใช่แล้วมันโลเท่ากันด้วย
ใช่แล้วสวยอะภาพสวยออกภาพออกมาสวยเลยอะ
ภาพสวยออก
ภาพสวยภาพออกสวยสวยสวย
เฮ้ยเหนื่อยนะ นิ่ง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 แล้วใช้
ภาพสวย
power ด้วยอ่ะเออ
ใช่
แล้ว
คือแบบว่าโอ้โห
มองกันก็คือแบบ
เทคนิคกล้ามเนื้อล้วนๆเลยอ่ะ
ทุกคนเป๊ะมากอะ
ใช่
ไม่ไหวเป๊ะไม่ไหว
มา
pattern แบบมี skill
เนี่ยแรงยังไม่หมดเลย
โอ้โห เต้นสาย
step ค่ะอุ้ย
โอ้โห
ยังไม่จบอ่ะเนี่ย
อืม
ยัง
เยอะเลยโอ้ my god
โอ้โห
คิดว่าท่อน peak ก่อนจบแล้วเนี่ย
ยังยังยัง
กูว่าพีคตั้งแต่ต้นเพลงอะ
เออ
เนี่ย
เหมือน peak แล้ว peak อีก peak แล้ว peak อีก
โอ้โหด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 
โหด
คือดูแล้วเหนื่อยอ่ะ
เออกำลัง
ใช่
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
จะพูดเลย
ขอขอพักขอพัก
แทน
เหนื่อย
แป๊บนึงเออ
เขาเต้น ทำไมเขาไม่เหนื่อยเขาไม่เหนื่อยอ่ะ
อ่าถ้าเกิดเจาะถ้าเจาะนะ รายละเอียดกล้ามเนื้อ
อืม
มันเทพมากเลย เทพมากเลย
ใครจะไปเก่งวะใครจะเต้นแบบนี้เพลงนี้วะ
เออ
จริง
มันเหนื่อยไหม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันเหมือนฆ่าตัวตาย
เขาเหนื่อย
เขาไม่ดีคือฆ่าตัวตายนะครับ
ใช่ปะ
ใช่
มากอ่ะ
เพลงโหดและ skill ต้องถึงนะ
อืม
ใช่
ถ้าถ้าไม่ถึงอย่างน้อยคือแบบคือใกล้ใกล้
แรงก็ต้องถึงด้วยอ่ะ
อืม
ใกล้ใกล้ๆแล้วเหลื่อมๆอ่ะเทคนิคการเต้นต้องดีนะ
ต้องใกล้เคียงอ่ะเออ
โอ้โห
ใช่แล้วเขา
ไม่ใช่แค่ตัวศิลปินนะคนที่ต้องมาเดนแดนเซอร์อีกอะ
อืม
เออ
แดนเซอร์ก็เต้นคือคิดดูถ้าแดนเซอร์เต้นเบาก็คือเห็นชัดเลยเพราะศิลปินก็เต้นแรงมากอ่ะ
ใช่
แดนเซอร์ก็เลยต้องสู้อ่ะแล้วก็คือกลายเป็นแรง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 
สู้ชีวิตกันแบบว่าแรงกันไปแรงกันมาแรงกันไปแรงกันมาแล้วคนดูอ่ะแม่งก็เหนื่อยเหนื่อยแบบใจบีบจะโอ้โห
เนี่ย
เนี่ย
จังหวะหลอกดีอ่ะ
เขาออกมาไกลมากเลย
นี่เล่นภาพเท่เลย
อุ้ยอ๋อเปิดออกมาทีละคน
โอ้ เดี๋ยว
ว้าว
โอ้
เฮ้ย pattern แปลก
ภาพหลอก
ใช่
ใช่
pattern แปลก
เก๋เขาจะโผล่ออกมา
เล่นหลอกแปลกจังหวะหลอกคืองง
อืม
แล้วก็มัน
นี่
ตอนแรกออกมาคนนี้เสร็จปุ๊บเอ้ยตอนแรกอยู่ด้านนี้ก่อนออกมาคนนี้
เดิน
พอมานี้เสร็จออกมานี่แล้วก็มาย้อมสองคน
แล้วเขาก็เข้ามา
ไหวครับ
อืม
แล้วก็วน
เออขอทีอ่ะพี่นวขอทีครับ
ตอนแรกนี่แล้วเขาก็ข้ามไป ข้ามไปอีกฝั่ง
อ่ะแล้วก็
อ่ะครับไป
หนึ่ง
รอดมา
เสร็จแล้วมาแล้วมีเหลือเออเรามา
แล้วก็อันนี้ออกมาหนึ่งคนออกมาก็ วนออกมา
โอ้โหไกลมาก
โอ้โหห้องลึกโคตรลึกอ่ะ
ใช่ เขาใช้พื้นที่คุ้มจริงพื้นที่แนวลึกอะ
อันนี้กี่ตาราง
อ่า
ที่ดู
วะ
โดยโดยประมาณอันนี้ประมาณสี่เมตรอันนี้บล็อกหนึ่งก็ประมาณสี่
ดิเขาอยู่ขนาดนั้นอะ
สี่ แปด สิบสอง สิบสองเมตร สิบสองคูณคูณแปด ประมาณนี้ ในการที่ห้องซ้อม
สิบสองคือด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
คูณแปด
กว้างนะกว้างโอ้โหเหนื่อยครับ
แค่เดินก็เหนื่อยละ นี่
ทุกคนเดินรีบมา
โอ้โห
<laughs> มันไกลอะวิเสียงเขาหายกันมาก โอ้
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 วินี่เสียง
ถอดเสื้อมาอกแดงแล้วนะพี่
รับรู้ได้อะ
ตีโคตรแรงเลย
มันมันจัดไง
ไม่คงว่า
ไม่มีคนอยู่หลังกล้องทำงี้
เออให้เสียงมันด้วย ไม่แต่เสียงเขาก็หายมาก
เฮ้ยมีได้เหรอ
ผัดกันตีอะไรสักอย่างปะ
แบบไฮป์อะ
ต่อ โอ้
โอ้
อุ้ยยังไม่สุดยังไม่ยังไม่หมดแรงอะ
มันจัด
โอ้
เหนื่อยอ่ะอ้า
โอ
โอ้
้
ตาย
อุ้ยเนี่ยเห็นว่าพอเขาส่ง
เหมือนเชียร์มวยเลย
เออ
เสียงแล้วมันแบบมันยิ่งหายขึ้นไปอีกอ่ะมันแบบ
มันหาย
หมูบะมีอัน
ใช่
ใช่ใช่
นี้ด้วย
ใช่แล้วเขาแยกไอโซเลชันด้วยปะ
เออตอนมูฟอะ
อืม
ชัด
ช็อตนี้หมดแรงไม่เต้นไม่ดีนี่เดินสะดุดขาตัวเองแล้วนะ
ขาลอยได้นะเว้ย
ใช่เออว่ะ
ไอ้
จริง
แล้ว
เหี้ย
แล้วเขาพุ่งออกมาเหมือนแบบ
เคย ตอนไปแข่งอ่ะที่เกือบจะจบเพลงแล้วอ่ะขาคือชาไปหมดแล้วอ่ะ
ใช่แล้วมัน
แล้วแบบ
จริงเหรอ
ถ้าลงท่าล่างทีคือลุกไม่ได้อ่ะ
ขาหนูชาครู ใช่
ถ้าตอนใกล้จบโชว์
ตอนนี้แบบโอ้โหสุดยอด
แล้วเขาต้องทำเป็นจังหวะด้วยนะ
ไอไอไอตอนท่าตอนที่แกนั่งนั่งขัดสมาธิที่แบบว่ากูจะไม่ไหวแล้วตอนนั้นนะ ไวกิ้งเหรอ
ไม่ ของอันนี้ของอดัล
อะเดา
โอ้โห
ขาชาเลยอะ
โอ้โห ไป โอ้
เนี่ยละท่า
โอ้ โอ้ ยังไม่จบอีก
มีไฮรูทด้วย
แล้ว step ขายังเยอะ
เนี่ยขายแล้ว โอ้โอ้ตายแล้วแดนเซอร์
โอ้อ้อ
โอ้เขาเหนื่อยมาก
ใช่มันน่าเหนื่อยมาก
โอ้ดูเขาเหนื่อยมากเลยอะ
มันมันต้องเหนื่อยมากไง ถ้าไม่เหนื่อยนี่ไม่ใช่คนละ
คือ
แล้ว
ประเด็น
ไม่เหนื่อย
step อะ
คือ
โคตรโคตรโคตรเหนื่อยแล้วคือแบบว่าจังหวะเม็ดสุดท้ายอ่ะคืออยากใส่ยับแบบ
ใช่
มาแล้วมาอีกเอาอีกเอาอีกพอ
เออ
ใช่
แดนเซอร์จบกูนึกว่าจะจบแล้วเอาอีกจะแบบเหี้ยเหนื่อยอ่ะ
ใช่
ใช่แต่หนูรู้สึกว่าเขาเก่งมากพอพอตอนแรกที่ดูมาเขาก็ดูเต้นแรงอยู่แล้วอะ
โอ้โหไม่ตกเลย
แล้วยิ่งพอมาท่อนหลังทำไมเขาแรงขึ้นได้อีกอะทั้งที่มันคือท้ายโชว์แล้วอะแล้วมันก็แบบทำไมเขาถึงมีแรงเยอะขนาดนั้น
เขาอาจจะนึก นึกถึงหน้า แฟนคลับอยู่
เออ
เย็ดเอา
เฮ้ยสาม
หมันไส้อะไรเนี่ย
สามนาที
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ทุกคนต้องรับรู้พลังของเขาไง
สามนาทีสามสิบสามคือโหดมากบอกได้เลยว่าอย่างเวลาที่เราแข่งเต้นกันจริงๆอ่ะมากสุดก็สองนาที
อืม
ไม่เกินสองนาทีครึ่ง
สองนาทีครึ่งประมาณ
อันนั้นคือน่ะแต่แต่เนี่ยคือสามทีกว่านี่คือ
แล้วคือเต้นแบบเต้นเลยอะ
โอ้โห
เต้นแบบเต้น
เต้นแบบตะโกน
เต้นตะโกน
ตะโกน ต่อดีกว่า
อ่าคือคือสำหรับตัวคุณนะครับบอกได้เลยว่า
คุณก็ตบดับเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช้ใช้ใช้นี่ใช้นี่
ผู้ชายอกสามศอก
กระดูกซี่โครงร้าว
เออ
โอ้ยจะอ้วกแล้ว
คือ เขาโหดมากจริงๆคือยอมใจเลยบอกว่าอีวงหนึ่งที่แบบ
ใช่
เต้นโคตรยับอ่ะ
อืม
ใช่เต้นเดือดมาก
ยับมากและการพัฒนาก็สูงขึ้นอีกเกี่ยวเรื่องเทคนิคการใช้กล้ามเนื้อคือ ถ้า weight training ไม่ดีนะ
เหนื่อย
ไม่ไม่ได้ขนาดนี้
หมดแรง
แสดงว่าเป็นคนที่ฟิตและออกกำลังกายเยอะมาก
อืม
อืม
ฟิตจัดเลยนะ
ใช่ใช่
ต้องจัดมากต้องสดด้วยถ้าไม่งั้นไม่งั้นอ่ะคือไม่ได้แรงขนาดนี้ ถ้าไม่อยู่ตัวจริงนะเต้นขนาดนี้ไม่ไหว
ใช่
เออจริงๆ เพราะเคยเพราะเคยช่วงหนึ่งเคยเคยรู้สึกว่าเราเราไม่เต้นมานานแล้วแต่เราพอกลับมาเต้นแบบแข่งอ่ะเรารู้สึกว่าต้องฟิตตัวเองแบบสูงมากจนกว่าร่างกายมันจะชิน มันยากมากจริงๆ เออ
แบบ ปอดปอดต้องแข็งแรงอะแบบ feel แบบต้องวิ่งทุกวันต้อง
อืม
นึกสภาพตอนเขาลองไปเต้นไปไม่ออกเลยอะ
โอ้โห
อืม
เออ
โอ้โห
จะขนาดไหน
แล้วขนาดห้องแค่เนี้ยเขายังเต้นกว้างขนาดนี้แล้วคิดลองลองคิดดูถ้าเป็นบน stage มันมันมันจะแบบ
มันแน่เลยอะ
เออ
มันมาก
สุดตีนโหอยากมีเพลงอื่นอีกไหมเนี่ย อันนี้คือล่าสุด
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แต่แต่หลายหลายเดือนแล้วนะล่าสุด
โอ้โห
เราเราไม่อยู่แล้ว
ก็ขอบคุณแฟนคลับนะครับ
ใช่เราไม่ได้ดูนาน
ที่ดันขึ้นมา
ที่ เอาอะไรดีๆโหดๆมาให้ดูบอกว่าอยากให้ดูเนี่ยคือโหดจริงๆยอมรับเลย ว่าโหดจริงๆคือไม่มีอะไรจะพูดไม่มีอะไรคอมเมนต์อ่ะ
ที่สุดแล้วเลย อืม
มันมันดีสุดแล้วอ่ะมันดีสุด
ครึ่งเดือนที่แล้ว
เต้นเทคนิคการเต้น
อืม
กล้ามเนื้อ ความนิ่งอ่ะ
feeling
energy พลังทุกอย่างคือการใช้มวลกล้ามเนื้อทุกอย่างคือแบบสุดมาก
อืม
อืม
เทคนิคการเต้นสไตล์การเต้นแล้วก็ทุกคนออกมาคือแบบ perfect มัน ถ้าเป็นถ้าเป็นแข่งเต้นก็คือบอกได้ว่า กินอะไรมา
จริงฟิตมากเลย
กินอะไรมาใช่กินอะไรมา
เออ
ทำไมถึงมีแรงขนาดนี้ทำไมถึงทำได้ขนาดนี้คือแบบ
ใช่
มันมัน
สุดมาก
มันสุดสุดสุดจริงอะ
ใช่ใช่
ยิ่งกว่านักกีฬาโอลิมปิกอ่ะโอ้โหเต้นขนาดนี้เอาเถอะเอาเอาถ้วยไปเลย
โอ้ยแต่ผมชอบช็อตสุดท้ายที่เขากำลังจะใส่ที่เขาแบบหายใจแบบ
เฮือกสุดท้าย
แล้ว ปักปักปัก โอ้โห
เอาวะ
จังหวะที่หยุดก่อนใช่ป่ะที่มีจังหวะหยุดก่อนแล้วใส่
เออ ใช่แล้วเราค่อยใส่
หลังจากตกปะหลังจากตกปะ
เออ
เออหลังจากตบอ่ะ
อันนั้นคือแบบจะยับ
ช่วงนั้น
ที่เขาตะโกนอ่ะ
เลยคือแบบโอ้โห
เออแต่แต่ชอบตอนเขาตะโกนมากเลย
อันนั้นแหละแบบโอ้โห
มันไฮดีอะ
อืม
อืม
มันทำให้รู้ว่าเขากำลังจะใส่แล้วนะเขา
เออกูจะเอาแล้วนะเนี่ยกูจะเอา
เออ
แล้วก็ใส่จริง
แล้วเออใส่จริงน้องรู้สึกไง
เดือดไม่มีอะไรเดือดมาก
มันมันจริงๆมันพูดไม่ออกจริงอ่ะมันคือแบบ
จริง แบบ สรุปได้สั้นๆเลยคือเขามี skill ที่ดีมาก
ใช่แล้วเขาแล้วเขาก็แรงแรงเยอะมาก
จบ จบคลิป
เดือด
เออ คือ
อึดด้วยอะ
ยังงงอยู่ว่าเขาเอาแรงมาจากไหนวะเต้นแรง
เออ
หรือเขายืมแรง
ขนาดเนี้ย
จริง
อนาคตมา
เออ
อ่ะ สี่สะสี่คนเนี่ยตอนที่แข่งรอบเบอร์รอบเบอร์รอบ
สีสาม
final อ่ะสุดท้ายอ่ะ
อ๋อ
เหนื่อยไหมสุดตีนไหมแบบ part สุดท้ายนี่คือแบบว่าแทบจะไม่ไหวแล้วใช่ไหม
เหนื่อยดิเหนื่อยมากเหนื่อย แต่ก็ต้องฮึด
ใช่
เฮ้ยโอ้
ที่สุดแล้วเลย
เออ
ใช่ค่ะ
คือเข้าใจความรู้สึกเขาไงว่า
เขาจะใช่
มันมันสุดจริงๆนะ
มันคือต้องฮึดมากเลยอะ
แล้วตอนซ้อมคือเต้นบนพื้นพรมอ่ะครู
อืม
แม่งดูดแรงหนักกว่าเดิมอีก
อืม
เออ
มันเหนื่อยมาก
เขาจะมีทริคของเขาหรือเปล่า
อืม
ในการแบบ save แรงที่ทำให้ดูแรง
ไม่แน่ ใช่ใช่
เรื่องการหายใจนี่แหละผมว่า
นี่คิดว่ามี
เนี่ยอันนี้เนี่ยจุดเนี้ยที่เราต้องหาว่าเอ๊ะทำยังไงวะเขาดูเหมือนจะเต้นแบบว่า
เอออาจจะการหายใจ แต่เขาก็ดูออกแรงจริงๆ
แบบ เขาออกแรงจริงอ่ะ
แขนเขาก็ดูแบบดูดูแน่นมากอะ
เพราะขนาดเราเราเราเป็นเราเป็นครูสอนเทคนิคอ่ะเราจะรู้เลยว่าอันนี้ออกแรงหลอกอันนี้ออกแรงจริงเขาออกแรงจริงแต่เขามีจังหวะที่มันผ่อนทำให้เขารู้สึก save ตัวเองได้
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตรงเนี้ยที่หาไม่เจอพยายามจะหาแต่หาไม่เจอว่ามันทำยังไง จังหวะการ stomp แต่ถ้าเกิด stomp เหยียบเท้าถ้าไม่เหยียบแรง แม่งก็จะไม่มัน
ใช่ feel ไม่ถึง
เออ ใช่ feel จะไม่ถึงแล้วมันจะไม่สนุก
ใครคุยโย
ผมว่าเหมือนเขาหาจังหวะ
ใครเป็นคนคุย
จังหวะผ่อนแรงจังหวะหายใจในในโชว์ได้อะ
หาไม่เจอ
มันเลยทำให้แบบอย่างเงี้ย
โอ้ย
ใส่ได้ตลอด
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดทำไม่เป็นอ่ะเหนื่อยนะ
ใช่
เหนื่อยการใช้ลมหายใจเต้นอ่ะเหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อย
บางบางบางคนกั้นหายใจเต้นนะ
อ่ะปะ
เออ
ใช่ถ้าแบบออกแรงมากๆกั้นหายใจเต้น
โอ้ตายนะ
ใช่
นี่เหนื่อยกว่าเดิมอีกการหายใจ
เหนื่อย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 อ่ะหกเจ็ดแปด
เยี่ยมจริง
ค่ะทุกคนเรามีเพจ Facebook Twitter นะคะ ชื่อว่า KRU BOSS CHANNEL ค่ะ แล้วก็ใน Twitter เนี่ยเรามีสองแฮชแท็กก็คือ
นักเต้น reaction
และ
KRU BOSS CHANNEL เนี่ย
ค่ะทุกคนใครอยากทวีตอะไรถึงพวกเราก็สามารถทวีตแล้วก็ติดแฮชแท็กให้พวกเราตามอ่านได้นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด
กดกระดิ่ง
กระดิ่ง
กระดิ่ง
และกด subscribe ที่ช่อง
KRU BOSS CHANNEL
อ๋อเสียงแล้ว
แล้วเจอคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย